ปภ.ร่วมกับทีมเชียงใหม่นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เข้าช่วยเหลือประชาชน เจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำขังรอการระบายออกจากชุมชนศรีปิงเมือง คาดจะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เน้นย้ำให้ทุกพื้นที่เคลียร์ท่อระบายน้ำ ไม่ให้มีสิ่งอุดตันให้น้ำมีที่ไปไหลสะดวก วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมาย ให้นายศิวกร บัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายดุสิต พงศาพิพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์การเร่งระบายน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนศรีปิงงอเมือง กาดก้อมซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและมักเกิดน้ำท่วมขังบ่อยครั้งที่เกิดฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน โดยตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตกหนักในพื้นที่สะสมหลายวันส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำอยู่แล้วเกิดน้ำท่วมขังซึ่งขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ประสานไปยังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ มาติดตั้งเครื่องสูบน้ำสูบส่งระยะไกลที่มีอัตราการส่ง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลิตรต่อนาทีและเครื่องสูบน้ำของเทศบาลนครเชียงใหม่เพื่อสูบน้ำจากพื้นที่ท่วมขังลงไปยังพื้นที่รับน้ำ และระบายลงสู่คลองแม่ข่าไหลลงสู่แม่น้ำปิงต่อไป เพื่อเร่งแก้ไขสถานการณ์ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการสูบน้ำไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนในพื้นที่กาดก้อมซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนศรีปิงเมือง และเป็นย่านชุมชนที่มีทั้งตลาดสดวิทยาลัยและประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้เปิดเผยว่าจะมีการนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งประจำไว้ในพื้นที่เลยเมื่อหากเกิดฝนตกลงมาเพิ่มและมีน้ำท่วมขังรอการระบายอีกก็จะทำการสูบน้ำออกทันที อย่างไรก็ตามจากการลงพื้นที่วันนี้ นายศิวกร บัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานทุกพื้นที่ปฏิบัติตามข้อสั่งการของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ คือการทำให้น้ำมีที่ไปทำความสะอาดท่อตะแกรงระบายน้ำไม่ให้มีขยะพลาสติกหรือเศษกิ่งไม้ใบหญ้าอุดตันตามท่อระบายน้ำพร้อมกับเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนและพร้อมอพยพทันทีหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น